ก็สวัสดีครับน้องๆนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับพี่เคนะครับ เดี๋ยวกำลังเตรียม live stream อยู่ครับสวัสดีครับ ว้าวสวัสดีครับสวัสดีคนดูหนึ่งคนครับ ใครเอ่ยเข้ามาตอนพี่เริ่ม live stream ครับ สวัสดี stream ทุกๆหนึ่งทุ่มนะครับ เพราะว่าตอนสิบแปดพี่ทำกับข้าวอยู่ครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ stream ตอนสิบแปดนะครับผมเออ ก็ไม่เกินสามทุ่มนะครับผม สวัสดีครับผมใครที่อยากเล่นด้วยก็เข้าห้องพี่มาเลยครับ ตอนนี้พี่กำลังเตรียม live stream อยู่นะครับ โอเคครับผมก็ตูนอยากเล่นด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของตูนสุดหล่อนะครับผมเออเขาจะมาโชว์ไฮไลท์หรือเปล่าพี่ยังไม่รู้เลย สวัสดีครับผม อันนี้เดี๋ยวพี่ขอสร้างทีมเองได้ไหม โอ้น้องขอเขาโอเคขอโยนห้องให้ขอโยนห้องให้ โอเคครับ น้องๆคนไหนครับที่ดู live stream พี่นะครับผมก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ตอนนี้เปิดเลขห้องให้แล้วนะครับผมก็เป็นเลขห้อง เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหกเก้า นะครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับผม ก็ ก็สงครามชายแดนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสงบแล้วนะครับน้องๆครับ ก็การเจรจาก็ดีขึ้นนะครับ ผมก็ เขมรนะครับ ก็จับมือกับไทยทำข้อตกลงกันนะครับ ยอมรับในเงื่อนไขภาคีนะครับผม ครับวันนี้เน็ตก็ดีกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานขึ้นแดงแป๊ดเล่นอะไรไม่ได้เลย วันนี้สัญญาณก็ใช้ได้ครับ ก็รักทุกคนนะครับผม <laughs> รักทุกคนนะครับ แต่คนนี้เขาไม่รักพี่เลยดูดิ โอ้ดูดีดูดีดูดี โด โอเคครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ พี่ก็จะไปเล่นรอนะครับผมก็มาดูกิจกรรมกันนะครับ ต่อจากเมื่อวาน น้องๆคนไหนเล่นแล้วก็ดีใจด้วย ส่วน
นินจาน่ะบางทีก็ถูกบีบให้เลือกในตัวเลือกที่เข้มงวด
ส่วนพี่ยังไม่ได้ทำเลยครับ อืม อยากเป็นนินจาสักวันครับ เดี๋ยวนี้เรามาแต่งตัวเป็นนินจากันดีกว่า ก็พี่มีชุดนินจาอยู่เป็นชุดเก่า ตั้งแต่เอ่อ นินจารุ่นแรกเดี๋ยวพี่กดอันนี้ไม่ได้ครับ ก็เอาชุดไอ้ตัวนั้นมาใส่ดีกว่าครับน้องๆ อันนี้ก็ชุดของพี่ครับ ตอนนี้เอ่อ FREEFIRE ปรับใหม่ครับ ดูครับของขึ้นเต็มเลย อุ้ยอุ้ยหัวร้อนอย่านะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นกำเนิด <laughs> มือพี่โดน <laughs> ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมก็จะหาชุดนินจากันนะครับ ก็จะเป็นชุดตัวนี้ครับ แล้วก็มีท่านินจาด้วยถ้าจำไม่ผิดนะเป็นท่าวิ่งของนินจา แบบวันนี้เราจะมาเล่นเป็นนินจาหนึ่งวันครับ นินจากางเกงอะไรเดี๋ยว ใส่เกงนินจาก็ได้นะครับ ไหนๆก็จะเป็นนินจาละ สวมทั้งชุดเลยก็ได้ <laughs> หนึ่งวันหนึ่งยัง ขอเป็นนินจาหนึ่งวันนะครับน้องๆ พี่เคอาจจะเล่นไม่ค่อยดี แต่ก็ขอเล่นได้สนุกเฮฮานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงการปรับปรุงนะครับ ผมก็กำลังปรับเข้าสู่เป็นช่อง live live stream สดครับ แต่ก่อนก็ทำช่องเกี่ยวกับการลงคลิปต่างๆนะครับ มันรู้สึกว่าความนิยมมันน้อยกว่าการ live stream ครับตามศึกษาตามตลาดมานะครับ ตอนนี้ก็ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมเอาดีเอาดี <laughs> สวัสดีครับ โอเคครับผมก็ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ อ๋อเป็นนินจาหนึ่งวันเออใช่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  ปะแต่เราจะไปเล่นนินจาสี่วีสี่กัน เออเดี๋ยวนะครับ คนที่ดูอยู่ตอนนี้จะเล่นไหม จะเล่นก็เข้ามาครับ อ่าเปิดลิงก์ห้องรอเปิดลิงก์ห้องรอ เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหกเก้าครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา เล่นก็ได้นะไม่เล่นก็ได้นะ โอเคครับ จะดู จะดูใช่ปะ จะดูก็บอก จะดูก็บอก ครับผมครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ครับผมน้อง โอเคครับ ก็วันนี้ก็เล่นกับ ตูนสุดหล่อครับผม ก็เพิ่งจะไลฟ์นะครับผมก็อาจจะเงียบๆหน่อย แต่พี่ว่าจะเปลี่ยนโปรไปเล่น สี่ วี สี่ นะครับผม เออแรงไก่มากเลยตอนนี้ พี่ใจเพชรแบก <laughs> ป่าครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวเจอกัน เน็ตแม่งก็ปิงอีก สัญญาณน่าจะตกครับ เป็นอีกแล้วครับน้องๆ ทำไมมันช่างโชคร้ายอะไรอย่างนี้ เวลาจะเล่นทีไรก็ปิงตลอด พี่อาจจะไม่ได้ว่ารวยอะไรหรอก หลานพี่ก็ปกติครับเหมือนน้องๆนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าพี่ขยันปั้นเฉยๆก็ไอดีนี้ก็จริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของที่พี่เอาลงครับ ก็จะมีปืนพวกปืนพวกรองเท้าอะไรเนี่ย บางอันก็เป็นของ เอฟ ซี นะครับ ที่เขาเอาไว้ในรหัสเนี่ย <coughs> พี่ก็จำไม่ได้แล้วครับ แล้วผมจะเล่นได้ไหมครับเนี่ ย
I trained myself for this on Bermuda.
ไม่แน่ใจว่าพี่ใส่ความละเอียดมากเกินไปหรือเปล่า ขึ้นปิง โอเค เน็ตก็กลับมาเล่นนะครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เฮ้ย มาหกร้อย หกร้อย เก้าร้อย อะไรตอนนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าไอ้ live stream เนี่ย พี่กดความละเอียดสูงเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้
First blood.
ตอนนี้ live live อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับผมน้องๆ ความคมชัด เน็ตก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ <laughs> วันนี้เราจะไปแจกดาวนะครับผม <laughs> ไอ้ตุน
Double kill.
ไอ้ตุนแบก พี่เคพาแจกดาว หนึ่งวันครับ <laughs> ก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณมันล่ม
Time to get some pizza and regroup.
แต่ตอนที่ก่อน stream พี่ก็ทดลองเน็ตแล้วนะครับ มันก็เล่นได้นะ เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงน้องเห็นไหม เดี๋ยวก็ขึ้นขาว เดี๋ยวก็ขึ้นส้มนะครับ เห็นไหมครับ มันนั่นเป็นช่วงครับ เป็นช่วง เป็นช่วงสัญญาณตกครับ พอสัญญาณขึ้นเราก็เล่นได้ครับน้องๆ อุ้ย พี่ลืมซื้อปืนว่ะ โมเตโม ไปครับ เน็ตพี่กลับมาแล้วครับ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
โอ้ยไม่เย็นแล้วครับน้อย ไม่เย็นไม่เย็นละ เดี๋ยวจะแจกคิวคนแรกเลย มาเถอะ มาครับ มาครับ โอ้ย ลืมเอา ลืมเปลี่ยน skin ด้วย
นั่งที่นั่งเดี๋ยวลุย
โอ้ย อย่าเพิ่งนั่งเลยตอนนี้ อินเทอร์เน็ตของข้า เก้าเก้าอีกแล้ว
พี่
<laughs> ไม่ต้องเล่นละ ตึงๆอะไรอะ
โอ้เพื่อนไปสองแล้ว
เน็ตมันไม่ดีสัญญาณ ping ครับ
First blood.
สังเกตไหมครับน้องเกมมันกระตุกกระตุกครับ
เพื่อนไปแล้วสองคนแล้ว
ไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนเลยครับ เพราะว่าเราต้องดู live stream ตรงนี้ครับ
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะแบก
แบกได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับน้อง ของเดียวแจกก็พอ <laughs> แม่งโคตรเบื่อเลยอะ มันกระตุกอะ พอเน็ตตกตกเสร็จขึ้นขึ้นเสร็จมันก็กระตุกทั้งเกมเลย ถ้าบอกให้เล่นแบบไม่ไลฟ์อะได้อยู่นะ เออ เล่นแบบไม่ไลฟ์อะได้เลย เนี่ยเนี่ยแม้สัญญาณมันขึ้นขึ้นลงลงลองสังเกตดูไอ้ตรงซ้ายมือพี่ครับ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อนแป๊บนึง เอาไว้ไหนดีวะ เอาไว้นี่แหละ เออ ตรงแผนที่ไป ไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน ให้สัญญาณมัน เสถียรแป๊บนึงครับ live stream นี่กินเน็ตมากเลยนะบอกก่อน มันต้องอัพโหลดวิดีโอลงช่อง YouTube ด้วย แล้วก็อัพโหลดวิดีโอเราด้วย คือมันสองสองฝั่งครับ
อ๋อมาลืมเลยอ่ะ
เอ้ยมันก็เรื่องปกติแหละ นั่นไง กดยิงแล้วค้าง ไม่ความค้างเป็นเหตุ <laughs> ลงยิ้มเล่นแรงใหญ่ดีกว่า
First blood.
เออ สงสัยพี่ต้องลดลดลดความละเอียดลงอยู่ที่สามร้อยหกสิบ
Double kill.
เพราะตอนนี้ความละเอียดอยู่ที่สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ มันรู้สึกบักๆอ่ะ เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวทดลองลดลดไอความละเอียดไลท์ลง อินเทอร์เน็ตมันก็วิ่งดีนะครับ แต่ว่ารู้สึกเกมมัน bug ๆอ่ะ ไอเห็นเล่นไก่เล่นกากไม่ใช่อะไรนะ อินเทอร์เน็ต เน็ตล้วนๆ มาเหอะ มาเหอะ ไม่ได้เอาท่าวิ่งมา เป็นท่านินจา ว่าจะเล่นเป็นนินจาสักวันนั้นเนี่ย เดี๋ยวความฝันของพี่เค โอเคครับ เกมเริ่มหายกระตุกแล้วครับน้องๆ ไปเลยไปเลย เน็ตพี่เริ่มเริ่มเสถียรละ มันเป็นช่วงอ่ะ มันแล้วแต่ว่าถ้าโดนช่วงอินเทอร์เน็ตโดนดึงก็โดนดึงจริงๆ
First blood.
อุ้ย ไม่มี ice wall น้อง อุ้ย กดไม่ติดว่ะ แม่งเอ้ย
Double kill.
ปืนยิงไม่คมอ่ะ แม่งพอเล่นเล่นดีมันเล่นตอนตอนเกมจบเนี่ยนะ อินเทอร์เน็ตมันไม่เสถียรตอนแรกอะ เออ ตอนนี้เริ่มเสถียรละ เริ่มเสถียรละ พอเล่นได้ละ สวัสดีครับคนดู ใครเงาๆนะครับ เย็นๆก็เข้ามาช่องพี่เรามาเล่นกับพี่ได้นะครับ สี่สี่ศูนย์เล่นเล่นไม่เก่งละ ไปหาเล่นล่าหมูป่าอะไรตามแผนที่ดีกว่า อะไรอะอัปเดตอะไรเข้ามาอีก จี เอ็ม ก็ชอบอัปเดตนู่นอัปเดตนี่เนาะ ไปนี่ดีกว่าไม่ได้ดันแรงนานละ เดี๋ยวครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะใส่ท่านินจา <coughs> ครับสวัสดีครับนัทโอเคมันท่านินจานะครับเดี๋ยวพี่หาท่านินจาก่อน
พี่พี่พี่ว่าไงพี่
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับเปิดไมค์ไม่ได้ครับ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 เปิดไมค์ไม่ได้ครับ
พี่ พี่ พี่
ครับครับสวัสดีครับ พี่ได้ยินอยู่ครับน้อง
พี่
น้องไปดูอะไรพี่เถอะครับครับพี่เปิดไมค์ไม่จริงๆครับ <laughs> เออเดี๋ยวเราใช้ท่าวิ่งนะครับเดี๋ยวเราเอาท่านี้ออกก่อน โอเคครับเดี๋ยวพี่เอาเอ่อ
พี่เขาเปิดไมค์น้องพี่เขา
เอาท่ากินไก่ไปเอ่อ
ไลฟ์ไม่ได้พี่เขาไลฟ์เปิดไมค์ไม่ได้
อ้าว แล้วยังพี่กดเลยพี่เดี๋ยวผมปิดไมค์เอง
เปลี่ยนมาเอง
ได้ได้ได้
กดเลยพี่
เฮ้ยไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอไม่เล่นก็บอกนะ <laughs> เล่นเล่นใหญ่ดีกว่าแล้วพี่น่าจะเล่นได้เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งพี่ขอเปลี่ยนพี่ขอเปลี่ยน skin ตัวละครก่อน ลืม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 ตัวละครพี่ตอนนี้มันเป็นตัวแบบ ไม่ใช่สายถนัดอะครับ แบบเป็นตัวที่พี่ต้องการมากเลยพี่ชอบเล่นระยะไกลครับ บางคนอาจเก่งระยะใกล้ป่ะเดี๋ยวนี้จะพาเล่นสายล่าแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะเปิดล่าให้เป็นตัวล่าเลยครับเราจะล่าทีละตัวทีละตัว แต่ตอนนี้พี่ต้องการ skill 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 อ่ะไม่ระบุตำแหน่งใช่เลยครับ ไปครับ ครับผมน้องๆไหนดูตรงถึงตรงนี้นะครับพี่ฝากกดไลค์พี่หน่อยได้ไหมครับ คนละไลค์ก็เอา โอเคครับผมก็เออน้องเออศึกนินจาก็ใกล้จะมาแล้วนี่ใครยังไม่สมัครก็ไปสมัครนะ พี่เคไม่มีเวลาว่างจะเล่นขนาดนั้นต้องทำงาน
It was a nightmare to be stuck on the island.
อุ้ย
But also a good dream too, kinda.
ตั้งแต่ตั้งแต่ อัปเดตอัปเดตมาไม่ได้
You know,
เคยเล่นแผนที่ใหญ่เลยเนี่ย
with her.
อะไร gameplay พิเศษเหรอ อ๋อต้องไปเก็บกระถางนินจาแถมแผนที่แล้วเนี่ย ดูท่านี้น้องดูดิดูดิเรามาเล่นเหมือนกับนินจากำลังวิ่งไปในเกมอนิเมะเลย <laughs> วันนี้ก็มาไต่แหลงกันใครอยากเล่นด้วยก็มาครับ ลงไหนก็ลงครับเดี๋ยวผมตามเอง อุ้ยอัปเดตแพทใหม่ก็อลังการอยู่ นะ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
ไม่แปลก เลยทำไมพี่โนบอกว่าให้เอาเอาตัวเก่าๆไอ้ที่มาแพทแรกอ่ะ
I promise.
ให้เอาไป จี เอ็ม ไปทำใหม่ให้หน่อย อือหือถึงพื้นปั๊บก็เล่นได้ แม่งกวนจัด <laughs> อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวก็ไม่แดง เอาผมเดี๋ยวเช็คคนแถวนี้ก่อนไอ้เปิดเครื่องบินไม่ได้วะเด็ดเก้าเก้า อย่ามีคนนะครับ เก็บปืนแม่งโคตรช้าเลยอะ แต่ว่าแชร์อินเทอร์เน็ตเยอะไปอะ ตอนนี้ก็ <sighs> ความละเอียดน่าจะเยอะไปจริงๆแหละ โอเคครับน้องๆ เดี๋ยวจบเกมนี้พี่ไปแก้ไลฟ์ดีกว่า ลดความละเอียดลง ใช่ ความละเอียดมันน่าจะเยอะไปอะ อัตราอัพโหลดมันช้า แต่ดาวน์โหลดมันเร็ว ดาวน์โหลดอะไรแม่งโคตรเร็วเลย แต่ไอ้ที่เห็นขึ้นปิงอะ เป็นเพราะสัญญาณอะมันรับเร็ว แต่ว่าเวลาส่งออกมันช้า คือมัน คือเวลาไลฟ์ ไลฟ์ stream อย่างเงี้ยมันแบบว่า คือต้องอัพโหลดด้วย ก็เหมือนลงคลิปอะเป็นในตัวครับ ก็ไม่ได้ต่างกันเลย เดี๋ยวมีงบสักหน่อยอะติดเน็ตบ้านดีกว่า <laughs> เน็ตบ้านอัพโหลดเร็วแล้วก็นี่ดีกว่า อันนี้ดีกว่าไอ้ตัวนี้ ตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นเน็ตซิมครับ มันไม่ใช่เน็ตบ้าน อือหือ เมื่อความบั๊กบังเกิด พีเคเดินออกจากที่ไม่ได้ สัญญาณค่ายังอยู่ <sighs> น้องเขาเริ่มบวกกันละ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ผมเดินไปไหนไม่ได้ครับ <laughs> ช่วยด้วยครับ อยู่กับที่ เหมือนติดไอวอลตัวเองยังไงก็ไม่รู้ แตกไม่แตก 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 เฮ้ย เอฟเฟกต์ต่อยก็สวยนะ เออ เออ เน็ตแม่งเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย เจริญ มีเพื่อนเหมือนจะยิงตัวแถวๆนี้เหรอ เดี๋ยวไปช่วยครับ เน็ตปิงไม่เป็นไร พอเล่นได้เน็ตเหลืองแล้ว เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ ลงมาปุ๊บ วาร์ปปั๊บ ต้องใส่ต้องไปทำเน็ตใหม่ซะแล้ว หรือว่าสัญญาณมันตก อืม อืม ขอให้มีก่อน ค่อยว่ากัน อ่ะ วางไม่มั่วเลย บอกเลย ไม่สนใจโลก เข้าสู่วันที่สองเน็ตปิง รถผมก็สวยนะครับ ไม่เน้นขี่ครับ เน้นอวด <laughs> โอ้แม่งก็ตีเลยเหรอ ตีเหอะ เล่นอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย อือหือ เปิดไทยอีก ถ้าไม่ติดใจว่าลงแรงนะ กดออกไปทำสตรีมใหม่แล้ว ครับสวัสดีคนดูหนึ่งคน มันตั้งค่าตรงนี้ได้ไหมครับ อืม อันนี้ก็ตั้งค่าอะไรอะ ซีเรียสนะครับ
Double kill.
มันปรับความละเอียดได้ไหม โอ้ สงสัยต้อง stop stream แล้วไปใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคครับ ในๆน้องก็เล่นอยู่ เราไปดูอินเทอร์เน็ตเราดีกว่า <laughs> ทำไมมัน ping ปล่อยอะปล่อยปล่อยปล่อย ตอนนี้มันหน้าจอโทรศัพท์ละ โอเคครับ มันก็ค้างๆไง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมอินเทอร์เน็ตมัน ping มันดูสัญญาณนะครับผมตอนนี้ สัญญาณสดๆครับ ครับผมโอเคครับ เน็ตก็เร็วนะครับ สิบสี่ สิบห้า ครับผม โอ้สัญญาณขึ้นดีมาก เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ นี่ครับน้องไหนว่ามันดาวน์โหลดมามันแบบโหลดเร็วๆนะครับน้องๆเล่น เราดูนะ ดูเราดู เนี่ยไอตัวเนี้ยครับที่ทำให้การ stream ช้านะครับ คือการอัพโหลด นี่ครับผม สัญญาณมันขึ้นขึ้นลงลง โอเคครับ พี่น่าน่าจะเป็นกับตัวนี้หรือเปล่า เป็นนะครับ เราจะเข้าไปในนี้ครับ <laughs> พี่แชร์สัญญาณไปเยอะมากเลยตอนนี้ โอเคครับ นี่คือเครื่อง hotspot ที่พี่ใช้อยู่นะครับ อันนี้ตั้งค่าสดๆเลยนะครับ live stream ครับ อันนี้มีอยู่สามเครื่องนะครับผม เดี๋ยวพี่จะลองตัดสัญญาณออกจากฝั่งนู้นออกก่อนนะครับ อืม ตอนนี้มันเปิดอยู่นะครับ แป๊บ โอเคครับ ครับผมลองตัดสัญญาณดูครับผม โอเค เรียบร้อย ครับผมกลับเข้าเกมกันครับน้องๆ <laughs> ดูว่ามันจะหลุดอีกไหม ทำกลาง live stream เลยครับ ก็บางทีอาจจะใช้เน็ตเยอะไปหรือเปล่า แล้วฝั่งนู้นเขาเล่น แล้วเน็ตมันอืด หรือไม่ก็เป็นกับสัญญาณพี่ เดี๋ยวครับลองลองไลฟ์ดูแบบนี่เล่นแบบปิดสัญญาณฝั่งนู้นไปแล้วครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าเครื่องแชร์เน็ตเยอะมากเลยครับ ทำสดๆร้อนๆเลยครับ กลาง stream เข้าเดี๋ยวลองเล่นดูอีกเกมหนึ่งน่าจะได้นะมั้งครับน้องๆ โอเคครับถ้ามันยังขึ้นแดงติดอีกยังไงเดี๋ยวพี่จะไปลดการ stream ลง ขอร้องครับ จี เอ็ม อย่าตัดคะแนนผม ไปครับไปครับ โอเค รู้สึกมันเน็ตเร็วขึ้นนะ หรือว่า หรือว่าเขาเล่นอินเทอร์เน็ตฝั่งนู้นดูความละเอียดสูงหรือเปล่า เราทำให้เน็ตฝั่งนี้มันช้าในการ live stream สงครามนินจานะครับน้องๆเร็วๆนี้เลยวันที่เก้าถึงสิบสิงหานะครับผมเออน้องๆก็อย่าลืมไปร่วมงานกัน ครับเน็ตมาที่หกแปดครับ พออย่างนี้ไม่ไม่ ping เอ้ยเริ่ม ping แล้ว เอสสองร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย สามร้อยหกสิบห้าร้อย เจ็ดร้อยแล้วครับน้องๆหกร้อยเจ็ดร้อย น่าจะน่าจะใช่เลย ping กับการอัพโหลดเก้าเก้าจบ <laughs> พี่ต้องไปลดความละเอียดลง live stream แต่ละทีต้องหาความละเอียดของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตั้งค่า พี เอส ไอ โอ้โหมันไม่ใช่ว่าง่ายนะ
Quadra kill.
โชว์เต็มที่แล้วโชว์เต็มที่แล้วครับ ครับผมไปดูน้องน้องน้องนัดอะไรเล่นกันดีกว่า อุ้ยเขาก็เกิดกันเยอะอยู่นะ น้องคงจะตึงอยู่แหละ น้องคงจะตึงอยู่แหละ ไว้ใจไว้ใจทีมนี้ เอาเดี๋ยวจบรอบนี้ก่อนไปตั้งค่าความละเอียดไปที่สามร้อยหกสิบแล้วลองมา stream ใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวให้น้องเล่นจบก่อน เนี่ยมันขึ้นเน็ตเก้าเก้าขนาดว่าตัดสัญญาณแล้วนะครับ วันนี้ก็คือการทดลองนะครับ คือการทดลองสัญญาณอยู่ เราอยากรู้ว่าสัญญาณตรงนี้มันสามารถ stream ไปที่ความละเอียดได้เท่าไหร่นะครับผม ความละเอียดที่ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ ก็ทำให้เกิดสัญญาณ ping นะครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นแดงขึ้นแล้ว พี่ดูสัญญาณอยู่ครับตอนนี้ โอ้ย น้องนัทสับ scope ครับ สับ scope อุ้ย โอ้ย โอ้โห ปืนกล อุ้ย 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 เอ ดับเบิลยู มาแล้ว เอ ดับเบิลยู มาแล้ว อีกหน่อย อีกหน่อย ยืนไปยืนมา หัวแตก <laughs> ไปครับไป เอา น้องตูน ไปแล้วเหรอ ดูเลย เห็นรถสปอร์ตแล้วเหมือนรถถังเขมรเลยอะ สงสัยช่วงที่เสพข่าวเขมรไทยมากไป โอ้น้องก็คมว่ะ โอ้ยยิงเอายิงเอาเลย ทีมนี้ work จัด เฮ้ย แปดคนสุดท้ายที่หนึ่งหนึ่งที่หนึ่ง
วิชานินจาคาถาเงาเลียนแบบ
มีวิธีนินจาด้วย แต่นี้เหมือนจะน่าสนุกครับ อือหือ ยัดอย่างเดียวเลย ยัดอย่างเดียวเลย ไหวเป้าไหวเป้า ไปครับ หมดเต้เรียบร้อย โอเค ครับผม เดี๋ยวกลับมา stream ใหม่นะครับ ปรับความละเอียดก่อน เน็ตเก้าเก้าบวกอยู่เลย ครับ เดี๋ยวเจอกันในแป๊บนึง ครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ อี พี สองของวันนี้นะครับ